ชีต้าเล่นใหญ่ซื้อบ้านใหม่ทำสตู ใหญ่มาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Cheetarchannel จ้า ไม่ได้มาเปิดร้องในรถแบบนี้หลาย EP แล้วนะ นานมากเลยนะตั้งแต่โควิดเนี่ย แต่ก็บอกทุกคนไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ต้ายังอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะทุกคน เพราะว่าเรายังไปทำคอนเทนต์ที่อื่นไม่ได้ เนื่องจากแบบโควิดก็เข้าเรื่องเลยละกัน วันนี้ต้าจะไปที่หนึ่งเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเท้าความไปก่อนว่าก่อนหน้านี้สัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือเราอะเริ่มมีงานกันเยอะขึ้นในการที่จะต้องถ่ายอยู่ที่สตูดิโออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มองว่าสตูที่เรามีอยู่ตอนนี้มันเล็กมาก แล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยมันจะต้องมีบ้านแล้วป่ะหรือว่าเป็นอาคารพาณิชย์ป่ะเพื่อที่จะทำไว้เป็นสตูดิโออะไรเงี้ยคุยไปคุยมาก็ตกตะกอนกันที่ว่าโอเคต้าอยากได้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว และที่สำคัญเลยสิ่งที่เรา fix ก็คือเราไม่อยากจ่ายค่าส่วนกลางเว้ยจังหวะมันดีมากก็ไปเจอรุ่นน้องแบบเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันมานมนานแล้วแล้วก็แบบพี่ต้าค่ะวันนี้น้องมาทำหมู่บ้านจัดสรรแล้วเราก็เอ้ยทำไมมันดีอย่างนี้วะก็เลยเข้าไปคุยกับน้องอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกในความต้องการของเราไปอะไรอย่างนี้ น้องก็เลยบอกว่าโอเคสิ่งที่พี่ต้าตามหาน้องมีหมดก็ตอนนี้หนูมีบ้านตัวอย่างอยู่พี่ต้าสนใจจะเข้าไปดูไหมก็ตามไปดูกันแล้วกันนะคะ ว่าหมู่บ้านที่ต้าจะไปนะชื่อหมู่บ้านอะไร เดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้านเลยละกันทุกคนโอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแล้วเราจะให้ดูว่าตอนนี้นัดทุกคนมาแล้วก็มาใส่สุดจ้ะไฮ ถึงกันเร็วจังอะ
ช้า ยืนรอตากแดดจนตัวดำแล้วเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในบ้านเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านวราศิริวิวแล้วนะคะ และนี่คือเจ้าของโครงการสุดสวย
สวัสดีค่ะ
นะคะนี่คือน้องเฟิร์นเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรรนี้เฟิร์นทำให้พี่ถูกใจให้ได้แล้วกันถ้าถูกใจวันนี้อาจจะมีโอนจองเลยอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ เชิญชมเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้เมื่อกี้มีมุงลวดให้ด้วยกันยุงยังดีกว้างนะ
กว้างไหม
อันนี้มีกี่ห้องนอนน้องเฟิร์น
3ห้องนอน2ห้องน้ำ
อ๋อ
จอดรถ2คัน
แอบเห็นมีหนึ่งห้องครัว ขอไปดูห้องนอนแรก master โอ้โห อ๋อนี่มีห้องน้ำในตัวเลย
ใช่ใช่ค่ะ
กว้างนะ
กระเบื้องเลือกได้ค่ะกระเบื้องทั้งหลังเลือกได้หมดเลยค่ะหมดเลย
พี่สามารถเลือกได้ ทีนี้ลองเป็นสีรุ้งดีป่ะ
ได้เลยค่ะใช่
คนจะขี้ไม่ออก อันนี้เป็นด้านในกว้างขวางแล้วก็จะมีเป็นเขาเรียก
ค่ะ
rain shower
rain shower พื้นก็จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ค่ะ
เขายกระดับต่างระดับ
ใช่ใช่ก็อย่างตรงนี้เราก็วางของได้ไม่ต้องไปเจาะแขวนให้มันเลอะ
อ๋อ เนาะข้างๆห้องใหญ่ก็คืออันนี้เป็นห้องน้ำรวมก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นั่นแหละอันนี้ห้องนอนทุกคนอาจจะสงสัยว่าเรามาดูโครงการบ้านแต่ทำไมเป็นบ้านเปล่า
เป็นห้องน้ำพื้น เพราะว่า เราไม่ได้จัดเฟอร์ให้ลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าเราจัดเฟอร์ให้ลูกค้าเนี่ยมันจะกลายเป็นเพิ่มคอร์สให้ลูกค้าแต่
แต่ว่า ถ้าอยากได้อะไรก็จัดให้ได้โครงการจัดให้ได้แต่มันตอบโจทย์พวกเราเพราะตอนแรกก็คุยมาว่าเราก็อยากได้บ้านเปล่าอยู่แล้วเพราะว่าเราทำสตูถ่ายงานเนาะเราก็เลยอยากได้พื้นที่ที่มาจัดแจงกันเองอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์เหมือนกันใครที่อยากจะลดคอร์สหน่อยก็มาทำเองแต่ถ้าแบบสบายเป่าตุงๆก็อ่ะอยากให้ทางโครงการทำให้หน่อยเลยจ้ะ
ก็จัดให้ได้ ค่ะ ได้ ก็ทำให้ได้ค่ะเป็นอันนี้เป็นห้องนอนเล็กค่ะสวยสวย
อันนี้ห้อง ไปต่อไปนะคะเป็นโซนของห้องครัวเมื่อกี้แวบๆมาแล้วว่าแบบเอ๊ะ
ห้องครัวห้องครัว หรูหรา
รูรามาเห่ามากอุ้ยกว้างขวางนะมีซิงค์
ใช่ กว้างไหมก็จะเป็นเตาแก๊สฝังแล้วก็ฮูดแถมให้ห้องซักล้างค่ะซักล้างหลังบ้าน
หลังบ้าน อ๋อสมมุติว่าถ้าจะมาทำเป็นเครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้
เครื่องซักผ้าใช่เครื่องซักผ้าตากผ้าหลังบ้านได้เลย
อุ้ยกว้างอยู่นะเนี่ยบริเวณบ้านแบบเล่นอะไรได้เยอะเลยอะตรงเนี้ยอันนี้พี่เลือกได้เองป่ะถ้าพี่เอาอะถ้าไม่ชอบ
เลือกได้มีเป็นเล่มเลยมีเป็นเล่มเลยเปิดเลือกได้เลย
ลายเนี้ย มีของแถมอะไรมั่งคุยถึงของแถมเนี่ยอยากรู้
ของแถมเหรอ มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟแล้วก็ปั๊มน้ำแท้งน้ำอย่างเมื่อกี้เข้ามาก็จะเป็นมุ้งลวดแถมให้ทั้งหลังเลยค่ะก็จะมีของเราก็จะเป็นช่องทิ้งขยะฝังกำแพง
อ๋อ
เดี๋ยว
พูดถึงอันนั้นไปดูอะไรดีกว่าเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะเราทิ้งในนี้เดี๋ยวเทศบาลมาเก็บข้างนอก
เออก็สะดวกบ้านของเราเป็นสไตล์เลยนะ contemporary คืออะไรคะน้องเฟิร์น
Contemporary ใช่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวดีไซน์ใหม่สไตล์ร่วมสมัย
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเมื่อกี้เห็นติดไฟให้เลยเป็นไฟหน้าบ้าน
ไฟใช่ใช่มีไฟแถมให้เรียบร้อยเลย
มีไฟดาวไลท์ให้ในโซนโรงจอดรถแต่กว้างนะตรงนี้เราไว้ทำอะไรกันได้มั่งอะเล่นกันได้เยอะเลยนะเนี่ยเอาอ่าง
หมูกระทะ
อ่างน้ำอ่างน้ำเราก๊อกน้ำสะดวก
ใหญ่ๆ เก๋นะชอบมากเลยอะแล้วเรื่องราคาเท่าไหร่น้องเฟิร์น
สองนิดนิด
สองนิดๆเท่านั้น
สองนิดนิด
ต่อรองกันได้อีกปะไปแอบคุยกันหลังไมค์อ๋อแล้วก็มีเรื่องนึงไหนๆเราก็มาที่นี่แล้วพี่จะถือโอกาสขอลองใช้ครัวได้ปะเพราะเมื่อกี้พี่ตารู้สึกพี่ตา
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ถูกใจครัวมากเลยอะแบบลองไว้ก่อนเผื่อเอ๊ะสนใจแล้วอาจจะซื้อเลยก็ได้ให้พี่ลองใช้ครัวดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อ คือ อ่ะ ก็เป็นสิทธิพิเศษก็แล้วกันเนาะปกติไม่ให้ใครใช้นะ <laughs> เพราะเป็นบ้านใหม่เราไว้ขายลูกค้า
โอเคก็บอกก่อนนะอันนี้เฉพาะสิทธิพิเศษสำหรับช่อง Cheetarchannel นะทุกคนมาก็อาจจะได้แค่ดูนะอาจจะไม่ได้ใช้อย่างเรานะก็วันนี้ขอบคุณน้องเฟิร์นมากเลยละกันเดี๋ยวพี่สัญญาว่าจะทำครัวให้เอี่ยม
ค่ะ เดี๋ยวทำครัวเสร็จแล้วต้องจองเลยนะ
อุ้ยใครจะไปรู้นะจ๊ะก็ขอบคุณเฟิร์นมากอุตส่าห์มาพาดูบ้านขอบคุณมากเลยอ่ะ
โอเคค่ะ ดีค่ะ ค่ะงั้นก็เชิญตามสบายค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปที่ครัวกันเลย
ค่ะ
ลืมบอกทุกคนไปว่าวันนี้มีเกมด้วยเพราะแอบคิดมาตั้งแต่บ้านเลยว่าจะเอามาเล่นกับครัวเขานี่แหละทุกคนไปตามไปโอเคทุกคนไหนๆก็ไหนๆละถึงครัวเขาแล้วเรียบร้อยนะเราก็มาเริ่มแข่งเกมกันดีกว่าวันนี้เราจะทำยำแข่งกับทีมงานของเรานะเดี๋ยวต้าขออนุญาตเสกของก่อนปึ้งปึ้งของมาจ้ะ ของมาจ้ะเฮ้ยแป๊บของมาจ้ะ เรียบร้อยจ้ะของมาครบแล้ว ของที่เราจะเอามาแข่ง battle กันวันนี้ก็คือเป็นเครื่องยำต่างๆ ที่เราได้เสกมาเมื่อกี้จากทีมงานที่น่ารักของเรามาเข้าเรื่องเลยว่าเกมของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างแดด
เดี๋ยวให้ต้ากับ
อีหมูของเราหมูลุกขึ้นมา
มา
นี่นะจ๊ะนี่คือน้องหมูของเราเป็นหนึ่งในทีมงานเด็กอ้วนของเรานะครับ
สวัสดีโซเชียลแคม
เดี๋ยวให้สองคนนี้ยำแข่งกันนะรสชาติแพรออกเป็นยังไงมา
เดี๋ยวคนจะเรียกนะว่าหมูเปล่าบอกก่อนชื่ออะไรผมชื่อต๋องนะครับเริ่มกันเลยแล้วกันไปพร้อมป่ะพร้อม
ต่องครับผม เอาไปก่อน
ปรุงน้ำก่อนหมู
เอ้ยอย่าไปช่วยมันทำไมอ่ะอย่าไปช่วยมันดิของมาตรฐานนะแดนไม่รักฉันอ่ะ ชิมก่อน อร่อย แขนอะติดไงมันใส่ไม่ถึงถ้วยเว้ยเพราะว่ามันหนีบไม่ได้แขนมันใหญ่
โอ้โหไตวายไตพังแล้วกูเรียบร้อย เค็มถูกใจไตถูกใจ
เฮ้ย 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 เผ็ดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มันใส่น้ำปลาร้า
แล้วมึงมาใส่ที่หลัง
อ้วน ของฉันอร่อยแล้วอ่ะ นี่นิดนึงโรยกรุบกรีบ นี่ของเชฟต้า นะจ๊ะเรียบร้อย มาตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว กับยำวุ้นเส้นหมูยอไส้กรอกของชิต้าและยำมั่วตัวของอีหมูอ่ะขอชื่อหน่อย
ยำแหลวแหละ
แปลว่าอะไรวะ
แปลว่าอะไรอ่ะยำเหลือแล้ว
ไปแปลเอาเองไปแปลเอาเอง
เดี๋ยวจัดการเอง
เชิญแดดค่ะเชิญแดดเข้ามาตัดสินแดดต้าขอความจริงจากใจนะเว้ยต้าขอความจริงนะแดดจริงๆขอความจริง
มากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้
เฮ้ยครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้
เย้หมดแล้วอ่ะ จะลด
เฮ้ยเดี๋ยวมึงใส่น้ำมันมึงใส่เดี๋ยว
บอกแล้วว่า
มึงใส่มะนาวไปทั้งเยอะมันไม่เปรี้ยวอ่ะ
ให้ฟองด้วยเอาเราต้องเอา2 คะแนนอันนี้ของต้า นี่วุ้นเส้นด้วยนะ ฉันอร่อยว่ะฉันรู้ ของเราจริงเหรอ
อันนี้อร่อยกว่าเยอะเลย
ไปก่อนฟองชิมก่อน
แดดชอบอันไหน
เฮ้ยอันนี้อร่อยกว่านะ
สาระ
เนี่ยอันนี้อร่อยกว่าอันนี้มันโดดอันนี้มันนัวกว่า
อันนี้นัวกว่า
เห็นป่ะอันนี้นัวกว่า
ป้องอ่ะ
อันนี้ออกเปรี้ยว
คุณชนะได้เกณฑ์
โกงชะมัดอ่ะ เดี๋ยวจะแก้มือคลิปหน้าอยากให้ต้ากับอีหนูมา battle เมนูอะไร คอมเมนต์บอกทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณน้องเฟิร์นนะคะ จากหมู่บ้านวราศิริวิวนะคะ ที่ใจดีให้เราทดลองใช้ครัวในบ้านตัวอย่าง ก็ถามในความส่วนตัวก็คือชอบนะ เพราะว่าลักษณะบ้านเขาคือรอบบริเวณรอบบ้านนะก็คือกว้างมาก แล้วคือของแถมเขาก็ให้เยอะด้วยนะ ถ้าแบบมาคุยกับน้องคือน้องใจดีมากจริงๆนะทุกคน แล้วก็เรื่องกระเบื้องเรื่องอะไรเราก็เลือกเองได้ใช่ป่ะ แล้วก็ราคาคือดีมากนะทุกคน แค่2 ล้านนิดๆเองอะไม่ได้แพงเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้าชอบเลยคืออย่างที่บอกไปก็คือยูนิตไม่ได้เยอะสำหรับโครงการนี้นะ มีแค่9ยูนิต ตอนนี้เหลือแค่3ยูนิตเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าหมดตรงนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงทุกคน เพราะว่าน้องเฟิร์นเนี่ยเขามีอีกหลายโครงการ มีทั้งสไตล์ modern แล้วก็สไตล์อื่นๆอีกก็ไปติดตามเขาได้ในเพจเดี๋ยวจะทิ้งเพจ ทิ้งลิงก์ไลน์ทิ้งเบอร์โทรน้องเขาไว้ให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ใครที่ติดตามคลิป Cheetarchannel แล้วไปบอกน้องเฟิร์นนะว่าน้องเฟิร์นคะดูคลิป Cheetarchannel มา น้องเฟิร์นเขามีส่วนลดให้นะคะ 200,000 คือเยอะมากเลยนะ 200,000 บาทอะใครก็แบบลดแล้วก็แบบเอามาแบ่งๆบ้างนะทุกคนแบบได้ส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับอีหมูที่มายืนกินแบบหน้าตาเฉยปลื้มปิ่มกับรสชาติของตัวเองไง
สูตร
ลำคาลำไย
วันหลังมาเรียนทำสูตรบ้างนะ
เพิ่งจะทำครั้งแรกทำมาตัวขิง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยกับ Cheetarchannel ว่ารอบหน้าจะพาไปรีวิวที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนหรือไปทำ ASMR อะไรสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ bye
พูดอะไรกันเนี่ย
ฮะ
สรุปเอาเลยไม่เอา
ก็จริงๆอ่ะก็คุยกับ daddy ว่าเราก็อยากได้สตูกันอยู่แล้วใช่ปะที่นี่ก็สนใจนะ ก็เอาจริงๆก็เดี๋ยวไปลองคุยกับน้องเฟิร์น
คือถ้าแบบถ้ารอบบ้านอ่ะเป็นคนทำงานนึกออกปะแล้วเราทำงานกลางวันเนี้ยมันก็จะเงียบ และกลางคืนดูแล้วแบบเขาก็เงียบๆสบายๆกันนะ เนี่ยอยู่ถึงเย็นก็สบายๆ
ไปจองจบ ไม่ต้องพูดเยอะจองเลย
ใช่ชีต้าซีย่า
ชีต้าจัดให้